เล่นเล่นถึงแห้งอาย
ขอบคุณมากนะครับ
อุ้ยอายออกมา อินแห้ง ให้อายเว้าหยังจักหน่อยให้อายเศร้าไห้ก่อน
ขอบคุณน้องสาวนะครับ น้องเนทที่มาร่วมไลฟ์วันนี้นะครับ แล้วก็ ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงทุกคน ขอบคุณอาจารย์ดนตรีนะครับขอบคุณทีมงาน
นะคะ
costume ทุกคนขอบคุณ
นะคะ
ทุกๆฝ่ายที่ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับเพราะมีเวลาซ้อมแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ แต่ก็ออกมาดีมากๆ ขอบคุณทุกๆฝ่ายนะครับ ที่อยากให้น้องเนท มาร่วมแสดงกับ The Musical เรื่องนี้ เป็น The Musical เรื่องเดียวที่ ผมรักมาก แต่งขึ้นมานะครับ ก็ไม่คิดว่าจะได้เล่นอีกครั้งนะครับ ขอบคุณที่ทำให้มันเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝากแฟนๆด้วย วันนี้มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับวันแม่นะครับ แต่เรื่องนี้คือ ออกมาจากใจมากๆ ใครที่ไม่เข้าไลฟ์ก็เสียใจด้วยแล้วกันนะครับ ขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งเลยครับ ขอบคุณแม่บิวนะครับ ที่แต่งหน้าให้หล่อๆแต่งให้ใหม่หน่อยนะครับ มันออกหมดแล้ว ขอบคุณแม่อ้อยออสเตรเลียนะครับ ที่สนับสนุนให้แม่บิวมาแต่งหน้านกนะครับ ขอบคุณที่ support นะครับ จังหน่อยแน่บอกจังหน่อยเลย
เล่นเก่งแห้งได้อายแบบสุดแห้งเนตมานี่
ก็ อย่างที่บอกว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาทำอะไรแบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณพี่นก ขอบคุณพี่ชาย แล้วก็ขอบคุณแม่ๆขอบคุณทีมงานทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณที่ให้หนูได้มีโอกาสได้มาในวันนี้ ขอบคุณที่ให้หนูได้เป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็ ขอบคุณ ที่ ทำ The Musical เรื่องนี้ขึ้นมา
ครับ
หนู เล่นมันออกมาจากหัวใจ แล้วก็รับรู้ได้ถึงความรักความรู้สึก ของ นางอ้วที่มีต่ออ้ายคุรู วันนี้ รู้สึกว่ามันมีความสุขแล้วก็อบอุ่นมากๆ เป็นเหมือนบ้านอีกหลังหนึ่งที่มาเมื่อไหร่ก็รู้สึกประทับใจมีความสุขขอบคุณ พี่คิงด้วย ขอบคุณพี่คำคิงที่แบบดูแลหนูดีมากๆ ขอบคุณพี่ๆ หมอลำเสียงวิหกที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นมาเสมอ แล้วก็ขอฝาก หนูเอาไว้ในอ้อม